ท่านพูดออกมาคำหนึ่งว่า เก่งจังเลยนะ หลวงพี่มึง พระนรินทร์สุปภาโส เยี่ยมกองการ์ตูน ท่านมาเยี่ยมที่ตู้คอนเทนเนอร์ที่ใช้เป็นออฟฟิศทำการ์ตูน ท่านก็เดินเข้ามานั่ง พวกเราก็กราบหลวงพ่อกัน หลวงพ่อมาเทศเรื่องสัมมาทิฏฐิให้ฟัง ก็ได้เปิดสื่อการ์ตูน เพลงยิ้มแล้วรวยให้หลวงพ่อดู แล้วท่านก็ยิ้ม แล้วก็ถามน้องทีมงานว่า ไปหัดทำการ์ตูนมาจากไหน น้องทีมงานก็ตอบว่า หลวงพี่นรินทร์สอนให้ ท่านก็หัวเราะเหอะเหอะ แล้วก็พูดออกมาคำหนึ่ง เป็นคำที่ทั้งรู้สึกขำและประทับใจ ท่านพูดออกมาว่า เก่งจังเลยนะ หลวงพี่มึง แนะนำการวาดภาพ ตั้งแต่พรรษาหนึ่ง ตอนนั้นหลวงพี่ยังไม่ได้มาทำการ์ตูน หลวงพี่ได้มีโอกาสเข้าไปวาดรูปประกอบหนังสือ เข้าไปอยู่ในใจ ให้หลวงพ่อท่าน เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าปายาสิ แต่ก่อนหลวงพี่ก็มั่นใจว่า หลวงพี่วาดรูปเก่งใช้ได้ แต่พอวาดไปให้หลวงพ่อ ท่านกลับให้มาแก้แล้วแก้อีก หลวงพี่ก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราวาดแล้วไม่ผ่านสักที คือว่าเราวาดเลียนแบบธรรมชาติ แต่หลวงพ่อท่านเอาแบบลักษณะมหาบุรุษมาให้เราวาด ท่านบอกว่าวาดอย่างนี้นะ ลักษณะของคนผิวสีจะมีลักษณะมหาบุรุษมากกว่าชาติอื่น ฝรั่งตัวใหญ่เฉยๆ แต่มันไม่ได้ส่วน แล้วท่านก็ปรับขัดเกลาให้ หลวงพี่วาดอยู่5ภาพ ใช้เวลาวาดอยู่เดือนหนึ่ง หลังจากที่วาดงานนี้เสร็จ หลวงพี่รู้สึกว่าตัวเองฝีมือพัฒนามากเลย ซึ่งแต่ก่อนเราคิดว่าตัวเราเก่งแล้ว เพิ่งมารู้ภายหลังว่า เรายังไม่เก่งอะไรเลย ยังแย่อยู่เลย เราเก่งแต่ลอกคน ลอกจากธรรมชาติ แต่ว่าหลวงพ่อท่านเอาความรู้จากพระไตรปิฎกมาสอนเรา หลวงพ่อท่านพูดกับหลวงพี่ ท่านมักจะใช้คำว่ายู ตอนนั้นหนังสือได้จัดพิมพ์ออกมาแล้ว 5,000 เล่ม ในนั้นมีรูปเทวดาหน้าแหลมอยู่ด้วย ท่านบอกว่า เฮ้ย ทำก็ทำให้ดีที่สุด นี่ยูไปแก้มาใหม่นะ ยูดูนะ ไอ้เทวดาหน้าแหลม มันหน้าตี ท่านก็มองหน้าหลวงพี่ แล้วท่านก็บอกว่า หน้าอย่างยูนี่ก็มีส่วนนะ คล้ายๆมหาบุรุษ แต่ต้องตัดคางออกนิดหนึ่ง มันแหลมไป แล้วรูปวาดพระเจ้าปายาสิที่นั่งอยู่นั้น ด้านหลังนั้นเอนมากไป นี่ยูดูนะ ดูหลังไอ เวลาพิง หลังไอจะเป็นอย่างนี้ นั่งอาสนะหลังต้องตรงๆ เห็นไหม เห็นครับ จากนั้นหลวงพี่ก็เอารูปมาปรับแก้ทันที หลวงพ่อครับ นิมนต์หลวงพ่ออยู่เฉยๆก่อนนะครับ แล้วหลวงพี่ก็รีบเอากระดาษมาวาดรูปท่าน ท่านก็พูดแซวๆว่า อุ๊ย สเก็ตภาพเราด้วย พวกเราก็หัวเราะฮามากเลย ท่านมาแนะนำการวาด พวกเรารู้สึกสนุกกันมากๆ เหมือนจะรู้ใจ หลวงพี่ทึ่งท่านอยู่อย่างหนึ่ง คือท่านรู้ใจหลวงพี่ ตอนนั้นน่าจะพรรษา3 หลวงพี่เดินออกจากออฟฟิศที่หลวงพี่ทำงาน ไปหาพระเพื่อนที่ห้องแอนิเมชัน หลวงพี่เห็นโยมคนหนึ่ง เขาเดินผ่านมา หลวงพี่ก็ติดนิสัยเดิมช่วงสมัยเรียน คือว่าชอบดูสัดส่วน ผู้หญิงคนนี้สวย หุ่นดี หรือว่าชายคนนั้นหุ่นสวย เราชอบวาดภาพ เราจะสังเกตอย่างนี้ วันนั้นหลวงพี่ก็เห็นโยมคนนี้หุ่นดี พอไปถึงห้องแอนิเมชัน ก็ไม่คิดว่าจะเจอหลวงพ่อท่าน พอเข้าไปปุ๊บ หลวงพ่อท่านก็เรียกหลวงพี่เลย ซึ่งตอนนั้นท่านกำลังสอนนั่งเก้าอี้สุขภาพที่ท่านออกแบบอยู่ ท่านก็บอกว่า มานี่เลยยูมานี่ มานี่ นั่งนี่ ท่านให้หลวงพี่นั่งเก้าอี้สุขภาพเป็นต้นแบบ เหมือนเป็นหุ่นทดลอง ลูกสังเกตนะลูกนะ หลังพิง แล้วก็ต้องเอาอาสนะมารองตรงนี้ แต่ถ้ารองไม่ได้ ต้องนั่งอย่างนี้ให้สบายสบาย สังเกตนะ ลูกต้องสังเกต ไม่ใช่มัวแต่ไปสังเกตสาวๆนั่นแหละ เจออย่างนี้หลวงพี่พูดไม่ออกเลย ท่านพูดเหมือนรู้เลยว่า หลวงพี่ไปสังเกตอะไรมา ต้องช่วยกันรักษาสมบัติพระศาสนา ช่วงที่หลวงพี่บวชได้ 2-3 พรรษา หลวงพ่อท่านชอบเดินผ่านหมู่กุฏิธุดงค์พระ มีครั้งหนึ่งท่านเดินมายังห้องน้ำแล้วท่านก็มองดูช่วงนั้นพวกหลวงพี่ก็เป็นพระใหม่กำลังออกกำลังกายอยู่พอท่านเข้ามาท่านก็มองดูรอบๆห้องน้ำแล้วท่านก็เดินทะลุออกมาข้างหน้า ท่านก็เห็นกองไม้อยู่แล้วท่านก็เดินผ่านไป วันที่สองท่านก็เดินมาที่เดิมอีกเป็นครั้งที่สอง ท่านก็เดินมามองไม้กองเดิมนั้นซึ่งไม้กองนี้เป็นไม้ที่ทางสำนักสาธารณูปการเขายังใช้ทำงานไม่เสร็จ ก็เลยเอาไม้มากองไว้หน้าห้องน้ำ กองไม้ไม่มีอะไรมาคลุมกันฝนกันแดดเลยเป็นไม้ก่อสร้างที่เอาไว้ทำรั้วห้องน้ำ หลวงพี่ก็ไม่ได้นึกเอะใจที่จะเก็บ พอวันที่สามท่านก็มาอีกครั้งเท่านั้นแหละ ท่านเทศนาและดุเอาว่า ดูสิสิ่งใดจำเป็นหลวงพ่อก็หามาให้หมด แต่สมบัติพระศาสนาไม่รู้จักช่วยกันดูแลรักษา แล้วท่านก็เดินไป หลังจากนั้นทุกคนก็รีบเก็บ ทำให้ได้คิดว่าเราต้องช่วยกันเก็บรักษาสมบัติของพระพุทธศาสนาให้ดี ในเรื่องนี้ท่านจะไม่ปล่อยผ่านเลย แม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม ท่านก็จะไม่มองข้าม แม้ท่านดุแต่ว่าท่านไม่ได้โกรธท่านมีแต่จะสั่งสอน จัดระเบียบกุฏิสงฆ์ มีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อท่านเดินขึ้นไปบนหมู่กุฏิพระสาม ผู้ที่อยู่กุฏินี้มาจากหลายรุ่น ซึ่งมีความแตกต่างกัน ความเป็นระเบียบของแต่ละกลุ่มก็จะต่างกัน เมื่อมารวมกันก็เลยยังไม่เป็นกลุ่มก้อนไม่เป็นระเบียบเท่าที่ควร และยังมีพวกอุปกรณ์ของใช้พระท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศอีกที่ไม่มีผู้รับผิดชอบดูแลสภาพก็เลยไม่ค่อยน่าดู วันนั้นท่านให้เรียกพระทุกรูปไปนั่งข้างหน้ากุฏิ ก็มีโทรศัพท์มาเรียกให้หลวงพี่ไปด้วย ครั้งนั้นท่านก็เทศและดุหลายอย่างท่านบอกว่าพวกมึงมานี่มาดูกุฏิสามเณรนี่ แล้วท่านก็พูดให้เราได้คิด ท่านพูดถึงอานิสงส์ว่าถ้าไม่รักษาความสะอาดโรคภัยมันก็มาแก่ตัวแล้วมักจะเป็นหอบหืด แล้วจะมาแก้ไขเอาตอนแก่ก็แก้ไขไม่ทันการตอนนี้ยังแข็งแรงแข็งแรงก็ต้องฝึกให้มีนิสัยรักความสะอาด ท่านเทียบแต่ละอย่างจะอิงหลักธรรมะหมดเลย มีอาวาสสบาย อาหารสบาย อากาศสบาย อารมณ์ก็สบาย แล้วชีวิตในการสร้างบารมีก็จะได้สุขสบาย ว่าแล้วท่านก็ช่วยจัดกุฏิ บอกให้ขนของออกไปให้หมด แล้วค่อยจัดเรียงของกันใหม่ ท่านสอนให้ดูทิศทางลม อย่าเอาของไปเรียงไว้ที่หน้าต่าง ลมจะไม่เข้า พอลมไม่เข้า ก็ต้องซื้อพัดลม เพราะว่าร้อน หลังจากที่พวกเราช่วยกันจัดแล้ว กุฏิก็เย็นสบาย ลมระบายได้ดี เหมือนอย่างที่ท่านบอกไว้ ท่านอยู่ดูพวกเราตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม คอยช่วยชี้แนะว่าให้จัดอย่างนี้อย่างนี้ สุดท้ายท่านบอกว่า ที่ดุนี่ไม่ได้โกรธหรือเกลียดอะไรลูกนะ หลวงพ่ออยากให้ได้ดี เสร็จแล้วท่านก็ให้พร ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ด้วยกันทุกคนนะลูกนะ จากนั้นท่านก็หัวเราะ แล้วก็เดินจากไป
ขอพระพรเปี่ยมล้นบุญบารมี